สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทยรายการสุดสัปดาห์กับ VOA นะคะ ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 ตามเวลาประเทศไทย ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมดำเนินรายการนะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ มติ UNSC ให้เพิ่มความช่วยเหลือหาทางหยุดสงครามในกาซา เรือขนส่งแน่นท่าเรือแอฟริกาหลังวิกฤตทะเลแดง จีนเผยแผนคุมเข้มล็อกอินเติมเงินเกมออนไลน์ ซึ่งแน่นอนว่าเยาวชนจีนไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ และเทศกาลวันหยุดสหรัฐมีแววจะราบรื่นค่ะหลังเที่ยวบินดีเลย์น้อย และสินค้าของที่ระลึกธีมผู้สมัครแข่งประธานาธิบดีเกลื่อนตลาดช่วงเทศกาลคริสต์มาส รางวัลลอตโต้ยักษ์สเปนเอลกอโดทะยานเฉียดแสนล้านบาท จะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในสุดสัปดาห์กับ VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องเกาะติดกันก็คือสถานการณ์สงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนะคะ แล้วก็อีกมิติหนึ่งที่ต้องติดตามคือรอกันมาเป็นเวลาสัปดาห์หนึ่งแล้วสำหรับการประชุมของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC ซึ่งวันนี้มีความเคลื่อนไหวด้วยใช่ไหมคะคุณเยี่ยมยุทธคะ
ใช่ครับคุณนิติการครับอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเลื่อนมา1สัปดาห์นะครับล่าสุดมีมติแล้วนะครับให้เพิ่มความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาและหาทางหยุดความรุนแรงแต่ว่าไม่ได้พูดชัดเรื่องของการหยุดยิงครับ การรายงานของรอยเตอร์ระบุว่ามติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC ที่ได้รับการเห็นชอบในวันศุกร์เรียกร้องให้มีมาตรการเร่งด่วนเพื่ออนุญาตให้มีการเข้าถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ปลอดภัยไม่ถูกกีดขวางและมีจำนวนเพิ่มขึ้นรวมทั้งสร้างเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การหยุดยั้งสงครามอย่างยั่งยืน มติดังกล่าวออกมาในช่วงที่เข้าสู่สัปดาห์ที่ 11 ของสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสทำให้มีผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและสภาพทางมนุษยธรรมในพื้นที่ที่ย่ำแย่ลง สหรัฐมีแนวทางที่ไม่เห็นชอบกับการหยุดยิงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะเชื่อว่ากลุ่มฮามาสจะได้ประโยชน์ก็ใช้สิทธิ์งดออกเสียงเช่นเดียวกันกับรัสเซียที่งดออกเสียงเช่นกันนะครับส่วนสมาชิกคณะมนตรีที่เหลือจากทั้งหมด15ชาติลงมติเห็นชอบครับ อย่างไรก็ตามนะครับลักษณะในการใช้ถ้อยคำในประเด็นการหยุดสงครามที่ ต้องเรียกว่ามีความเบาบางนะครับส่งผลให้บางชาติอย่างเช่นรัสเซียชาติอาหรับแล้วก็ประเทศสมาชิกองค์กรความร่วมมืออิสลามหรือว่า OIC เนี่ยแสดงออกซึ่งความไม่พอใจครับโดยมีนักการทูตหลายรายมองว่าการเลือกถ้อยคำเช่นนั้นเป็นการรับรองการตอบโต้ที่อิสราเอลกระทำต่อการโจมตีของกลุ่มฮามาสที่เกิดขึ้นเมื่อ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา ต่อมติที่เพิ่งมีการรับรองกันไปนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ด้านทูตสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติลินดาโทมัสกรีนฟิลด์กล่าวว่ามติดังกล่าวเป็นประกายความหวังท่ามกลางทะเลความทุกข์ที่เหนือจินตนาการโดยระบุว่านี่เป็นครั้งแรกที่คณะมนตรีความมั่นคงได้แตะไปที่เรื่องการหยุดสงครามครับ เธอกล่าวด้วยว่าเราทราบดีว่ามีเรื่องอีกมากที่ต้องทำเพื่อแก้ไขวิกฤตมนุษยธรรมและสร้างพื้นฐานสู่สันติภาพที่ยาวนานครับ
ค่ะที่ต้องติดตามกันเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะชาติสมาชิก UN 153 ประเทศจากทั้งหมด 193 ประเทศก็มีมติในที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติเรียกร้องให้มีการหยุดยิงนะคะแต่ว่ามติในลักษณะนี้ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติถูกคว่ำด้วยสิทธิวีโต้จากสหรัฐเมื่อหลายวันก่อนหน้านี้และการประชุมเพื่อที่จะมีการลงมติออกเสียงก็ถูกเลื่อนออกมาตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นนะคะทางริยัดมันซูค่ะผู้แทนปาเลสไตน์ใน UN ระบุว่ามติ UNSC ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องและต้องมีแรงกดดันขนาดใหญ่ที่จะนำไปสู่การหยุดยิงโดยทันทีนะคะด้านรองทูตอิสราเอลประจำ UN โจนาธานมิลเลอร์กล่าวกับ UNSC ว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆต่อแนวทางการติดตามด้านการช่วยเหลือของ UN จะต้องไม่กระทบต่อขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยของอิสราเอลนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขกาซาที่ดำเนินงานโดยกลุ่มติดอาวุธฮามาสระบุว่ามีชาวปาเลสไตน์ถูกสังหารไปแล้วอย่างน้อย 20,000 รายนับตั้งแต่อิสราเอลเปิดฉากโจมตีหลังวันที่ 7 ตุลาคมที่ฮามาสบุกเข้าไปในอิสราเอลและสังหารผู้คนราว 1,200 คนและมีการลักพาตัวคนไปเป็นตัวประกันอีกกว่า 240 คนค่ะคุณเยี่ยมยุทธคะ ไปอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ต้องติดตามกันก็คือ
ครับ
วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในทะเลแดงนะคะที่กลุ่มฮูตีก็เดินหน้าโจมตีเรือขนส่งพาณิชย์ในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งทำให้การค้าโลกเนี่ยระส่ำเลยนะคุณเยี่ยมยุทธแล้วล่าสุดเนี่ยทางบริษัทขนส่งต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแผน
ครับ
ไปในเส้นทางที่ไกลยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นท่าทีจากทางบริษัทเอกชนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีครับก็เขาก็เลือก เปลี่ยนตัวเลือกเดินทางไปยังเส้นทางแหลมกู๊ดโฮปในทวีปแอฟริกาครับแม้ว่าจะต้องแลกกับการเติมเชื้อเพลิงและเติมเสบียงอาหารที่ต้องเดินทางไกลขึ้นนะครับ เรือพาณิชย์ขนาดใหญ่หลายร้อยลำได้เปลี่ยนเส้นทางไปยังปลายสุดของทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นเส้นทางที่ไกลขึ้นแล้วก็ใช้เวลา 10-14 วันในการเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธโดยกลุ่มติดอาวุธฮูตีที่อาจทำให้ราคาน้ำมันและค่าขนส่งเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ด้านอเลซิโอ เลนซิโอนีที่ปรึกษาด้านขนส่งและห่วงโซ่อุปทาน เปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าขณะนี้ท่าเรือสำคัญในแอฟริกาใต้ ทั้งท่าเรือเดอร์บันที่รองรับปริมาณสินค้าได้มากที่สุดในแอฟริกา เช่นเดียวกันกับที่เคปทาวน์และนิกุระ ต่างต้องรับมือกับเรือขนส่งจำนวนมากที่เปลี่ยนเส้นทางมายังแอฟริกา ขณะที่ท่าเรือในประเทศอื่นในแอฟริกาอย่างเช่นที่เคนยาและแทนซาเนียต่างไม่มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ดีพอในการรับมือกับเรือพาณิชย์จำนวนมากที่จะมุ่งหน้ามาที่นี่ในเวลาอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า ทางบริษัทเมอร์สระบุนะครับว่าเรือขนส่งของบริษัทที่เดินทางไปยังแหลมกู๊ดโฮปจะต้องพยายามเติมเชื้อเพลิงตั้งแต่ต้นทางหรือไปเติมเมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แต่ก็มีทางเลือกว่าอาจจะแวะจอดเติมน้ำมันได้ที่นามิเบียหรือมอริเชียสครับ ทั้งนี้ครับการโจมตีโดยกลุ่มฮูตีที่มีอิหร่านหนุนหลังได้กระทบต่อการค้าโลกที่ต้องพึ่งพาเส้นทางขนส่งทางเรือผ่านคลองสุเอซเส้นทางขนส่งระหว่างเอเชียและยุโรปที่มีความยาวสั้นที่สุดซึ่งมีปริมาณการขนส่งสินค้าในเส้นทางดังกล่าวเป็น สัดส่วนราวถึง1ใน6ของการค้าโลกครับคุณอิทธิการ
ค่ะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ ขยับกันไปที่สถานการณ์รัสเซียยูเครนกันบ้าง สถาบันการเงินรายใหญ่ของโลกนะคะ ก็ขานรับมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐ ที่มุ่งเป้ากีดกันการจัดหาวัสดุสำหรับการก่อสงครามของรัสเซีย อ้างอิงจากข้อมูลของกระทรวงการคลังสหรัฐนะคะ ขณะที่เนเธอร์แลนด์ก็มีการไฟเขียวส่งเครื่องบิน F-16 ให้แก่ยูเครนค่ะกระทรวงการคลังสหรัฐมีแถลงข่าวในวันศุกร์เกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวนะคะ ที่ทางประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารเมื่อวันศุกร์เพื่อที่จะขัดขวางการสนับสนุนกองทัพรัสเซียในการทำสงคราม มาตรการนี้จะมุ่งเป้าไปที่สถาบันการเงินจากจีน ตุรกี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และประเทศอื่นๆนะคะที่ช่วยเหลืออุตสาหกรรมการทหารของรัสเซียให้หลบหลีกมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกนะคะอีกด้านหนึ่งค่ะเนเธอร์แลนด์ประกาศจัดส่งเครื่องบิน F-16 ให้กับยูเครนจำนวน 18 ลำนะคะเพื่อใช้ในการต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซียตามการเปิดเผยของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เมื่อวันศุกร์แต่ว่าไม่ได้มีการระบุกรอบเวลาที่ชัดเจนในการจัดส่งเครื่องบินค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ซึ่งทางประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนก็โพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X เมื่อวันศุกร์ด้วยว่าผมได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีมาร์ครูเทอร์แห่งเนเธอร์แลนด์เกี่ยวกับการตัดสินใจที่จะเริ่มเตรียมจัดส่งเครื่องบิน F-16 จำนวน 18 ลำให้แก่ยูเครนโดยก่อนหน้านี้นะคะเนเธอร์แลนด์ก็ส่งเครื่องบิน F-16 ให้นักบินและเจ้าหน้าที่ยูเครนที่ฝึกที่ศูนย์ฝึกทหารในโรมาเนียเมื่อเดือนที่แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายประเทศอย่างเดนมาร์ก นอร์เวย์และเบลเยียมที่มีการประกาศด้วยว่าจะส่งเครื่องบิน F-16 ให้แก่ยูเครนเช่นกันหลังจากที่สหรัฐอนุมัติให้ประเทศเหล่านี้จัดส่งเครื่องบินไปให้กับยูเครนในการต่อสู้กับรัสเซียทันทีที่นักบินฝึกบินเสร็จสิ้นนะคะแต่ว่าที่น่าจับตาคือทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับโปแลนด์นะคุณเยี่ยมยุทธเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ทั้งสองประเทศก็บอกว่าพยายามแก้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างกันโดยเฉพาะการปิดกั้นการข้ามพรมแดนระหว่างสองประเทศ
ครับ
คือปมหมางใจกันเนี่ยเกิดจากการประท้วงของกลุ่มผู้ขับรถบรรทุกโปแลนด์เขาอ้างว่ามีการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเมื่อเทียบกับชาวยูเครนที่ได้ประโยชน์จากการเข้าถึงประเทศในสหภาพยุโรปได้อย่างเสรีตั้งแต่สงครามในยูเครนปะทุขึ้นนะคะเมื่อเกือบ2ปีที่แล้วสำหรับสถานการณ์การสู้รบในยูเครนเมื่อวันศุกร์นะคะยูเครนก็เผยว่ากรุงเคียฟถูกโจมตีด้วยโดรนในช่วงเช้ามืดมีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย2รายค่ะแล้วก็เป็นการโจมตีด้วยโดรนครั้งที่6ในรอบเดือนนี้แล้วขณะที่กองทัพยูเครนก็ระบุว่ายิงโดรนที่รัสเซียนำมาใช้โจมตีที่กรุงเคียฟใน24ลำจาก28ลำตกไปนะคะ ขยับมาที่เรื่องราวในสหรัฐกันบ้างเกี่ยวกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะ
ครับล่าสุดความคืบหน้านี้เกิดขึ้นที่ศาลสูงครับเมื่อศาลสูงสหรัฐมีคำสั่งในวันศุกร์ว่ายกคำร้องของอัยการพิเศษที่ขอให้มีคำตัดสินเร่งด่วนว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สามารถได้รับสิทธิการคุ้มครองจากคดีความเรื่องการพยายามล้มการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 หรือไม่ครับ รอยเตอร์รายงานว่าศาลสูงสหรัฐปัดตกคำร้องของแจ็คสมิธอัยการพิเศษกระทรวงยุติธรรมที่ต้องการให้ศาลสูงมีความเห็นอย่างเร่งด่วนด้วยความหวังว่าจะทำให้การพิจารณาคดีของทรัมป์ในศาลระดับรัฐบาลกลางที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับดำเนินต่อไป ศาลสูงไม่ได้มีคำอธิบายคำตัดสินข้างต้นและก็ไม่มีคณะตุลาการรายใดออกมาแสดงการคัดค้านในพื้นที่สาธารณะ ทั้งนี้ศาลอุทธรณ์ในระดับรัฐบาลกลางได้เร่งกระบวนการพิจารณาประเด็นนี้อยู่นะครับโดยมีการนัดรับฟังข้อโต้แย้งของทั้งสองฝั่งแล้วในวันที่ 9 มกราคมปีหน้า การยกร้องของศาลขออภัยครับการยกคำร้องของศาลสูงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าศาลจะไม่พิจารณา ประเด็นเรื่องสิทธิ์การได้รับการคุ้มครองของทรัมป์นะครับคุณนิติการเพียงแต่ศาลเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
รับคำร้องของไม่ได้เห็นชอบกับคำร้องของแจ็คสมิธนะครับในเรื่องของการข้ามขั้นตอนของศาลอุทธรณ์แล้วก็พิจารณาอย่างเร่งด่วนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทั้งนี้ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทรัมป์ก็ได้บ่งชี้ในแถลงการที่ส่งให้กับฐานเสียงของเขาระบุว่าคำสั่งดังกล่าวของศาลสูงเนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะแต่ก็ยังกล่าวด้วยนะครับว่าผมยังต้องสู้เพื่อสิทธิของผมต่อไปในศาลอุทธรณ์ ด้านโฆษกของอัยการพิเศษสมิธปฏิเสธที่จะให้ความเห็นกับรอยเตอร์ คณะอัยการได้กล่าวหาทรัมป์ซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในตัวเก็งอันดับหนึ่งที่จะได้เป็นผู้แทนพรรครีพับลิกันในการลงชิงตำแหน่งผู้นำประเทศที่จะมีขึ้นนะครับว่ามีความผิดฐานพยายามแทรกแซงผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี 2020 ที่โจไบเดนได้รับชัยชนะทรัมป์ให้เหตุผลว่าคดีดังกล่าวต้องถูกถอนออกไปเนื่องจากอดีตประธานาธิบดีไม่สามารถถูกดำเนินคดีทางอาญาจากการกระทำที่เกี่ยวกับ ความรับผิดชอบตามหน้าที่ได้ ก่อนหน้านี้นะครับผู้พิพากษาศาลธัญญาชัดคานเคยมีคำพิพากษาไม่เห็นชอบกับข้อโต้แย้งดังกล่าวของทรัมป์ทำให้อดีตประธานาธิบดีรายนี้ต้องดำเนินเรื่องต่อในชั้นอุทธรณ์ซึ่งการอุทธรณ์นี้ทำให้การไต่สวนคดีของทรัมป์ที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมต้องหยุดชะงักลงและเนื่องจากการหยุดชะงักลงนี้นะครับจึงเป็นเหตุให้อัยการพิเศษสมิธทำคำร้องส่งไปยังศาลสูงเพื่อให้เร่งมีความเห็นก่อนที่จะถูกปฏิเสธในเวลาต่อมาครับ
ค่ะ โอ้ก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายที่หลายคนก็จับตาว่าจะยืดเยื้อหรือเปล่านะคะเพราะว่าล่าสุดในรอยเตอร์ก็รายงานว่าถ้าเกิดทรัมป์ได้รับเลือกให้เป็นผู้นำสูงสุดของอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เขาก็อาจจะหาทางอภัยโทษให้ตนเองในความผิดที่เกิดขึ้นในระดับรัฐบาลกลางก็เป็นได้นะคะเอาละค่ะขยับไปที่จีนกันบ้างเป็นเรื่องที่บรรดาเกมเมอร์อาจจะเป็นเครียดกันได้นะคะเพราะว่าจีนเปิดเผยมาตรการใหม่ในวันศุกร์นะคะที่มุ่งเป้าไปที่การลดการใช้จ่ายในเกมออนไลน์ที่มากเกินจำเป็นนับเป็นท่าทีล่าสุดของจีนที่ต้องการควบคุมระบบเศรษฐกิจที่อยู่เฉพาะบนระบบเสมือนจริงหรือที่เรียกกันว่า Virtual Economy ของจีนเองนะคะโดยหน่วยงานกำกับดูแลด้านเกมของจีนค่ะ National Press and Publication Administration หรือ NPPA ออกแนวทางที่ระบุว่าเกมออนไลน์ไม่ควรให้สิ่งจูงใจสำหรับการเข้ามาล็อกอินเล่นเกมในแต่ละวันหรือว่าการซื้อสินค้าในเกมก็คือเหมือนพยายามกระตุ้นให้พยายามเข้ามาเล่นเกมทุกวันนั่นเองและมาตรการควบคุมอื่นๆนะคะก็มีการจำกัดจำนวนครั้งที่แต่ละบัญชีผู้เล่นจะเติมเกมหรือว่ามีการออกคำเตือนสำหรับพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะ มาตรการใหม่ที่นำเสนอมาเมื่อวันศุกร์นั้นปรากฏว่าทำให้หุ้นของบริษัทเกมรายใหญ่ของจีนร่วงกันระนาวเลยนะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
โดยหุ้น Tencent นะคะดิ่งลง 16% ก่อนจะปรับตัวขึ้นมาปิดต่ำกว่า 12% นะคะส่วนหุ้น NetEase นะคะร่วง 25% ในการซื้อขายเมื่อวันศุกร์ด้วยเช่นกัน โดยในช่วงหลายปีมานี้เราก็จะเห็นว่ารัฐบาลปักกิ่งนะคะมีมาตรการคุมเข้มอุตสาหกรรมเกมออนไลน์โดยเมื่อปี 2021 นะคะจีนออกมาตรการควบคุมเวลาที่เด็กและเยาวชนจะเล่นเกม กรณีของเด็กเนี่ยนะคะให้เล่นเกมเหลือเพียง3ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้น แล้วก็มีการเรียกเกมออนไลน์ว่าเป็นฝิ่นมอมเมาจิตวิญญาณนอกจากนี้ยังมีการระงับการออกวิดีโอเกมใหม่ในประเทศจีนเป็นเวลาราว8เดือนทีเดียวนะคะก่อนจะกลับมาอนุญาตให้เปิดตัวเกมใหม่ได้เมื่อเดือนเมษายนปี 2022 นู่นนะคะ คุณกำลังรับฟังสุดสัปดาห์กับ VOA นะคะสามารถเข้าไปติดตามรับฟังหรือว่าอ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งนะคะทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะติดตามเราผ่านทางช่องทางออนไลน์หลากหลายมากขึ้น Facebook Instagram X YouTube นะคะเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากร้านนะคุณเยี่ยมยุทธรายการคุยข้ามโลกให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ
ครับ
มาเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะคะ วันนี้ปิดตัวสับสนนะคะ ดาวโจนส์ลบ 18 จุดค่ะ ที่ 37,386 จุด S&P บวก 8 จุดนะคะ ที่ 4,755 จุด NASDAQ บวก 29 จุด ที่ 14,993 จุด ราคาทองคำบวก 0.64% ที่ 2,064 ดอลลาร์กับอีก 50 เซนต์ต่อออนซ์ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ 1 ดอลลาร์แลกได้ 34 บาทกับอีก 59 สตางค์ค่ะ หลังจากเช็คสภาพเศรษฐกิจอเมริกันกันแล้ว เดี๋ยวไปดูสภาพการเดินทางกันบ้าง เพราะว่าในวันศุกร์ตามเวลาสหรัฐเป็นต้นไปจนถึงช่วงหยุดยาวจนถึงปีใหม่เนี่ย หลายคนก็จะกังวลว่าการเดินทางเนี่ยจะน่ากังวลเหมือนที่ปีก่อนหรือเปล่า เพราะว่าเกิดเหตุวุ่นวายกันไปหมด ปีนี้สภาพการเดินทางช่วงวันหยุดยาวของอเมริกาเป็นยังไงบ้างคุณเยี่ยมยศ
ครับเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยก็ทำให้นึกถึงเมืองไทยในช่วงสงกรานต์หรือว่าสิ้นปีเหมือนกันนะครับแต่ว่าของอเมริกาในปีนี้สัญญาณนะครับมีความราบรื่นมากกว่าปีที่แล้วที่เรียกว่าเป็นฝันร้ายนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเที่ยวบินก็ยกเลิกตั๋วน้อยลงนะครับแล้วก็จำนวนการดีเลย์ก็เหมือนจะน้อยลงด้วยครับจากการรายงานของ
ใช่ อืม
AP ครับ สายการบินสหรัฐหลายแห่งนะครับออกมาแสดงความมั่นใจว่าจะรับมือกับผู้โดยสารที่แห่กันเดินทางในช่วงวันหยุดปลายปีได้หลัง จากมีการจ้างเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องบินนะครับเพิ่มเป็นพันรายเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับสายการบิน Southwest Airlines ที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ย มีความผิดพลาดในเรื่องของการปฏิบัติการในช่วงที่สภาพอากาศไม่ดีนะครับทำให้ผู้โดยสารมากกว่า2ล้านคนตกค้างนะครับ โดยในปีนี้มีเที่ยวบินที่ยกเลิกไปแล้วเนี่ยเพียงแค่ 1.2% เท่านั้นถือว่าเป็นอัตราส่วนที่ต่ำที่สุดในรอบ5ปีทั้งนี้สภาพอากาศในแต่ละวันเนี่ยก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ยังต้องจับตามองต่อไปครับ ด้านพีท บูติเจจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของสหรัฐนะครับระบุว่ารัฐบาลจะให้สายการบินต้องรับผิดชอบเหตุขัดข้องต่อผู้โดยสารที่จะเกิดขึ้นโดยในสัปดาห์นี้กระทรวงคมนาคมเพิ่งจะได้ข้อสรุปกับสายการบิน Southwest ให้จ่ายเงินชดเชยเป็นจำนวน140ล้านดอลลาร์สำหรับความผิดพลาดในปีที่แล้ว มาดูเรื่องของความราบรื่นของเที่ยวบินกันนะครับเว็บไซต์ Flight Aware ระบุว่านับจนถึงวันศุกร์มีเที่ยวบินน้อยกว่า50เที่ยวนะครับที่ประกาศยกเลิกไปและมีที่ต้องเลื่อนหรือว่าดีเลย์เวลาเดินทางออกไปเนี่ย 1,200 เที่ยวบินครับ จากบนฟ้านะครับมาดูที่ถนนนะครับการคาดการณ์จากสมาคมยานยนต์อเมริกันหรือว่า AAA ประเมินว่าจะมีคนจำนวน115ล้านคนเดินทางออกจากบ้านเป็นระยะทางไกลกว่า50ไมล์หรือว่า90กิโลเมตรในช่วงเวลาตั้งแต่วันเสาร์นี้ไปจนถึงช่วงของวันขึ้นปีใหม่ AP รายงานนะครับว่าปริมาณการเดินทางในปีนี้ได้สูงมากกว่าช่วงก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด -19 ครับคุณนิติการ
ค่ะ
และแม้ชาวอเมริกันหลายคนจะกังวลถึงเรื่องเศรษฐกิจ แต่เนื่องจาก อัตราเงินเฟ้อที่ลดลงรวมถึงราคาน้ำมันแล้วก็ตั๋วเครื่องบินที่ถูกลงนะครับก็เป็นปัจจัยที่หนุนให้กับนักเดินทางเนี่ยอยากจะเดินทางในช่วงเทศกาลปลายปีครับ
พูดถึงอัตราเงินเฟ้อนะคะ ก็มีตัวเลขออกมาใน วันศุกร์นี้ด้วยนะคะว่าอยู่ในทิศทางขาลงเมื่อเดือนเป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะแต่ก็ไม่ว่าเงินเฟ้อจะปรับไปยังไงทิศทางการกลับมาเดินทางของผู้คนเนี่ยน่าจะหมุนรอบสิ่งที่เรียกว่าสถานการณ์โควิดที่คลี่คลายไปมากกว่าเนาะซึ่งล่าสุดนะคะทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ
ครับ ครับ
CDC บอกว่าอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปเพราะว่าทิศทางการระบาดของโควิดพ่วงด้วยเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะคะก็มีการประเมินว่าจะพุ่งสูงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพราะว่าเรื่องการรวมตัวช่วงเทศกาลวันหยุดยาวการฉีดวัคซีนที่น้อยลงในอเมริกาและโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ที่คาดว่าอาจจะระบาดได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะทาง CDC พบผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สูงใน 17 รัฐของอเมริกาคือเขาบอกว่าเพิ่มจาก 14 รัฐเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านั้นก็เลยเป็นตัวเลขที่น่ากังวลนั่นเองนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในอเมริกาตอนนี้นะคะกำลังจับตาโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ JN1 ซึ่งเป็นสายพันธุ์ลูกของโควิดโอมิครอนที่พบในสหรัฐครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ครับ
และตอนนี้นะคะสหรัฐก็มีระดับผู้ติดเชื้อโควิด JN1 ราว 20% ของผู้ติดเชื้อโควิดทั้งหมด ซึ่ง CDC มีการประเมินนะคะว่าผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ JN1 จะเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 50% ก็คือครึ่งต่อครึ่งเลยของผู้ติดเชื้อโควิดทั่วอเมริกาในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าก็คือเหมือนช่วงเทศกาลผ่านไปแล้วก็จะมีทิศทางของผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่นี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะทั้งนี้ชาวอเมริกันก็เข้ารับวัคซีนในสัดส่วนที่ลดลงอย่างมากในปีนี้นะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
โดยข้อมูลล่าสุดของทาง CDC นะคะเมื่อต้นเดือนธันวาคมพบว่า 42% ของชาวอเมริกันเข้ารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ว่า flu shot ลดลงจากระดับ 45% ของช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าขณะที่ชาวอเมริกันเพียงแค่ 18% เท่านั้นที่เข้ารับวัคซีนโควิด -19 สูตรใหม่ที่เพิ่งเริ่มให้ฉีดได้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะอันนี้เป็นข้อมูลของทาง
อ๋อ
CDC ค่ะ
ครับเรื่องของการเดินทางแล้วก็โรคระบาดเนี่ยเป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับเพราะว่าในช่วงที่มีโรคระบาดเนี่ยแล้วก็การเดินทางในช่วงวันหยุดเนี่ยก็อาจจะทำให้มีแนวโน้มของการระบาดในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่
แต่เรายังอยู่ในเรื่องของเทศกาล
ใช่เราจะต้องอิงกับช่วงเทศกาลคริสต์มาสยาวไปจนถึงปีใหม่นะคุณเยี่ยมยุทธเพราะว่า
นะครับ ครับ
นับถอยหลังเนี่ยก็เหลือแค่2วันเท่านั้นเองนะคะก็จะเป็นวันคริสต์มาสกันแล้วหลายคนก็อาจจะคิดถึงไอเดียของการซื้อของขวัญหลายคนก็อาจจะแอบไปช็อปในตอนนี้แล้วก็เป็นได้นะคะว่าซื้อของให้
อืม
คนที่รอบตัวไม่ทัน
ครับ
ก็เลยต้องรีบไปซื้อกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้แหละเพื่อให้ทันวันคริสต์มาสนะคะแต่ว่าหลายคนอาจจะนึกไม่ออกปีนี้เราซื้อ
ใช่
แก้วน้ำไปแล้วปีหน้าซื้อสบู่ล้างมือหรือว่าเราจะซื้ออะไรกันดีนะคะวันนี้คุณเยี่ยมยุทธเหมือนจะมีไอเดีย
อืม ครับ
ซึ่งอิงกับเรื่องราวการเมืองในสหรัฐคือ in trend แหละปี 2024 ก็จะมีการเลือกตั้งแล้ววันนี้มีสินค้าอะไรมาแนะนำกันบ้าง
ใช่ครับ สำหรับคนที่มองหาของขวัญอันนี้พูดเหมือนจะมาขายนะครับไม่ใช่นะครับ <laughs> สำหรับคนที่มองหาของขวัญในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วอยากจะแบบว่าไม่เหมือนใครไม่อยากซ้ำกับปีหน้านะครับ ของขวัญและสินค้าที่ออกมาจากผู้ที่จะลงสมัครแข่งขันชิงชัยประธานาธิบดีในปี 2024 เนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับที่จะมอบให้กับคนรอบตัวนะครับจากการรายงานของสำนักข่าว AP ครับ การแข่งขันทางการเมืองที่เป็นไปอย่างดุเดือดครับคุณนิติการเป็นไปแม้กระทั่งในวงการสินค้าช่วงเทศกาลวันหยุดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
สินค้าและของที่ระลึกต่างเนี่ยเต็มไปด้วยใบหน้าและก็สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงตัวผู้สมัครหลายคนครับ อย่างกรณีแรกนะครับโดนัลด์ทรัมป์นะครับหนึ่งในผู้แข่งขันที่จะเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันในศึกเลือกตั้งที่จะมาถึงหันมาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับไม่รู้เรียกว่าขยี้ตัวเองหรือเปล่านะครับด้วยการนำภาพถ่ายหน้าตรงขณะที่บันทึกแฟ้มคดีที่เรือนจำที่รัฐจอร์เจียนะครับไปใส่ไว้ในสินค้าที่ระลึกหลายท่านอาจจะเคยเห็นภาพ
นี่ถ้าใคร
หน้าตรงนี้มาแล้วนะ
ใช่ถ้าใครได้ดูสตรีมมิ่งของเรานะคะทาง Facebook ทาง YouTube เนี่ยก็จะได้เห็นเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะแต่ว่าเดี๋ยวให้คุณเยี่ยมยุทธอธิบายต่อนะคะ
ครับทางทรัมป์แล้วก็ผู้สนับสนุนเนี่ยก็ใช้รูปนี้นะครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสโดยการเอาไปใส่ไว้ในกระดาษห่อของขวัญบ้างไปใส่ไว้ในสินค้าต่างๆบ้างแล้วก็ใส่สโลแกนคำว่า never surrender หรือว่าไม่มีวันยอมแพ้นะครับ นอกจากทรัมป์ครับตัวแทนพรรครีพับลิกันรายอื่นอย่างนิกกี้เฮลี่รอนเดซานติส วิเวกราวาสมีก็นำคำขวัญหรือคำคมเนี่ยใส่เข้าไปในสินค้า
อืม
ที่เขาจะเอามาขายหรือว่าขอเปิดรับบริจาคอย่างเช่นหมวกหรือผ้าห่อแก้วหรือว่าเป็นกระดาษห่อของขวัญรวมถึงเครื่องประดับต้นคริสต์มาสนะครับ แล้ว ฝั่งพรรคเดโมแครตนะครับที่ก็เดินหน้าอยู่บนเส้นทางชิงชัยสมัยที่2ของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็มีแคมเปญรับบริจาคแล้วก็กระตุ้นยอดขายสินค้านะครับด้วยการออกสินค้าที่มีภาพวาดล้อเลียนประธานาธิบดีคนปัจจุบันอันนี้ก็เรียกว่าขยี้ตัวเองอีกนะครับผสมกับคำว่า Let's go Brandon ซึ่งเป็นประโยคที่เคยถูกใช้เพื่อกระทบกระเทียดตัวของไบเดนในช่วงการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
คือ
นะครับ
เป็นสินค้าที่แกล้งตัวเองด้วย
ใช่ครับ ด้านผู้สมัครคนอื่นที่ลงแข่งขันในนามอิสระนะครับยกตัวอย่างเช่นโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์หลานชายอดีตประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีที่เสียชีวิตจากการลอบสังหารเมื่อปี 1963 ก็มีการจำหน่ายสินค้าที่มีข้อความว่า no shirts no shoes no secret service หรือที่แปลว่าไม่เอาเสื้อไม่เอารองเท้าไม่เอาหน่วยรักษาความปลอดภัย <laughs> ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนแนวทางที่เขาเนี่ยปฏิเสธการคุ้มกันจากรัฐบาลกลางในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งนะครับแม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยที่มา กระทบกับทางการหาเสียงของเขาก็ตามนะครับ
ค่ะ
สำหรับผู้สมัครรายอื่นนะครับอย่างคริสคริสตี้จากพรรครีพับลิกันแล้วก็ดีนฟิลิปจากเดโมแครตเนี่ยไม่ได้ออกสินค้าอะไรแต่ว่าก็ยังมีผู้ค้ารายอื่นนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเนี่ยเอาสินค้าที่เกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยออกมาจำหน่ายให้กับคนที่สนใจก็เรียกว่าตลาดก็ทำหน้าที่ของมัน
อืม
<laughs> นะครับ ไปดูที่การวิเคราะห์นะครับด้านมาร์คเจพาวเวลนักยุทธศาสตร์จากพรรครีพับลิกันแล้วก็เป็นนักสะสมวัตถุทางการเมืองตัวยงจากรัฐเซาท์แคโรไลนานะครับก็มองสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของการเอาวัตถุต่างๆเนี่ยมาใส่ข้อความมาใส่หน้านักการเมืองเข้าไปก็บอกว่าการตลาดการเมืองที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยเป็นการหยิบสิ่งที่คนพูดถึงผู้สมัครบ่อยๆมาเป็นจุดขายก็จะเห็นว่าผู้สมัครเนี่ยเขาเอาปมของตัวเองเนี่ยมาขยี้แบบที่ไม่ได้รู้สึกว่าเหนียมอายนะครับ ด้านพาวเวลครับก็มองว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้พรรคเนี่ยได้เงินบริจาคและข้อมูลของผู้สนับสนุนพรรคเนี่ยทางพรรคก็ได้มากขึ้นเช่นกันในขณะเดียวกันก็เพิ่มความภาคภูมิใจในหมู่ของแฟนคลับที่แบบสวมใส่หรือว่าพกพาไปเจอกันนะครับ
อืม อา
<laughs> แต่ว่าอาจจะไม่ทำให้คนที่ยังไม่ตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยรู้สึกคล้อยตามมากนักก็อาจจะนึกภาพของการแบบว่า เอาสินค้าที่มีหน้าโจไบเดนไปให้คนที่ชอบโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่า
หรือว่ากลุ่มที่ยังไม่เลือกตัดสินใจว่าจะเลือกใครในการเลือกตั้งปีหน้าก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเอามาให้ฉันทำไมแต่ว่าอาจจะไม่ได้สั่นคลอนนะคะเพราะว่าอาจจะมีนโยบายหรือว่าประเด็นอื่นๆที่ทางคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครเนี่ยเขาอาจจะนำมาใช้ในการพิจารณาก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับศึกเลือกตั้งในปีหน้าที่จะมาถึงนะคะเอาละค่ะมาส่งท้ายกันวันนี้นะคะก็เรื่องราวเกี่ยวกับคริสต์มาสอีกแหละก็คือเป็นเทศกาลประจำปีแล้วเราก็มีการรายงานกันอยู่บ่อยครั้งนะคะเพราะว่าการลุ้นโชคในสเปนเนี่ยเขาเป็นเรื่องจริงจังแล้วก็ฝังรากลึกในวัฒนธรรมมากว่า200ปีเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่ารางวัลลอตเตอรี่ยักษ์เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในช่วงคริสต์มาสของสเปนเขารู้จักกันในชื่อเอลกอโดนะคะเตรียมที่จะแจกรางวัลให้กับผู้โชคดีทั่วสเปนนะคะเป็นมูลค่ารวมกว่า
ใช่ ใช่ครับ
2,800 ล้านดอลลาร์หรือว่าเกือบ 97,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ AP ก็ไปเกาะติดประเด็นนี้เพราะว่าเขาเป็นการสืบสานประเพณีธรรมเนียมที่มีมากว่า 260 ปีนะคะที่จะมีเลขถูกรางวัลถูกประกาศโดยเด็กๆจากโรงเรียนซานอิลเอฟอนโซ ในกรุงมาดริดของสเปนแล้วก็มีการถ่ายทอดสดการประกาศรางวัลผ่านทางสถานีโทรทัศน์ไปทั่วประเทศในวันศุกร์อันนี้คุ้นๆก็เหมือนบ้านเราแต่ว่าการถ่ายทอดสดรางวัลใหญ่ขนาดนี้นะคะจะเกิดขึ้นจาก
คุณ
Teatro Opera House ในเมืองหลวงของสเปนนี่เองนะคะแต่ว่าราคาของลอตโต้ยักษ์ใหญ่เนี่ยคือมันก็ไม่ถูกนะ
ครับ
ตกที่ใบละ212ดอลลาร์หรือราว
อือหือ
7,300 บาทเนี่ยแต่เขาใช้วิธีแบ่งขายได้ในรูปแบบที่เขาเรียกกันว่า Decimos สนนราคาประมาณ22ดอลลาร์หรือประมาณ760บาทคนก็ไปต่อคิวกันตามภาพนะคะ ความซับซ้อนของการถูกรางวัลคือไม่ใช่ว่าเขามีการสุ่มเลขแล้วมาถูกนะมันต้องมีการพิจารณาเพราะว่าการจะถูกรางวัล เอลกอโดได้เนี่ยแจ็คพอตจะต้องมีผู้โชคดีแบบมากที่สุดเท่าที่จะมากได้คืออย่างน้อยเนี่ยคนที่ซื้อสลากก็ควรที่จะเท่าทุนสลากต่อใบได้ก็ยังดีก็เลยเป็นสิ่งที่เกิดประเพณีในการลงขันคุณเยี่ยมยุทธคือ
ครับ
มากองกันรวมกันซื้อหุ้นคือลุ้นรางวัลซื้อสลากกันลุ้นรางวัลกันแบบจะซื้อกันทั้งบ้านทั้งครอบครัวหรือว่า
อืม ครับ ตัวแทนหมู่บ้าน
จะเป็นใช่จะเป็นการลงกองทุนหมู่บ้านกันเลยก็มีนะคะในแต่ละปีในปีนี้นะคะเด็กนักเรียน2คนจากโรงเรียนซานอิลเอฟอนโซนะคะประกาศรางวัลใหญ่เลขที่ออกสวยมากเลย
ครับ อือหือ
88008 เงินรางวัล 552,000 ดอลลาร์สำหรับตั๋ว1ใบที่ถูกเลขนี้นะก็คือรางวัลใหญ่คือ19ล้านบาทนี่เอง
ครับ
ซึ่งรอยเตอร์เขารายงานว่าต้องใช้เวลา4ชั่วโมงนะคะ ในการเฟ้นหาเลขที่ถูกรางวัลใหญ่
อือหือ
เงินรางวัลรวมทะลุ 2,860 ล้านดอลลาร์แบบนี้มากกว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะคือปีที่แล้วอยู่ที่ 2,600 ล้านดอลลาร์แล้วก็มีผู้เข้าร่วมลุ้นโชคใหญ่เนี่ยนับล้านคนเลยนะขณะที่รางวัลเล็กที่สุดของลอตโต้นี้น่าสนใจอยู่ที่106ดอลลาร์ก็คือประมาณ 3,700 บาทแล้วก็ลอตโต้ยักษ์เอลกอโดเนี่ยนะคะเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1812 เป็นหนึ่งในวันสำคัญในหน้าปฏิทินเทศกาลสิ้นปีของสเปนเลยนะคะซึ่งจะมีธรรมเนียมดั้งเดิมในการล้อมวงเพื่อที่จะนั่งฟังเลขรางวัลใหญ่
อืม
ที่ถูกประกาศออกมาคือเหมือนกับกินข้าวกันครอบครัวพร้อมหน้าแล้วก็นั่งฟังกันด้วยว่าเลขรางวัลจะออกอะไรก็จะได้เฮกันไปทั้งหมู่บ้านอย่างนี้นั่นเองนะคะและที่จบไปค่ะก็คือสุดสัปดาห์กับ
คุ้น
VOA วันนี้นะคะดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาผู้รายงานสุขสันต์วันหยุดสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษ